ใครที่กินกับน้ำพริกอื่นๆแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ชอบ ต้องทำน้ำพริกมาเลเซียนะมันเข้ากันมาก เนี่ย แบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมากินใบมะละกออีกแล้วค่ะเป็นใบมะละกอต้มนะจะกินสายพันธุ์อะไรก็ได้นะมีคนถามมาเยอะมากว่าต้องกินสายพันธุ์ไหนกินได้ทุกสายพันธุ์ขอให้ใบมันอ่อนนะคะไม่ใช่ว่าแก่เกินไปนะแต่ว่ามินกินใบแก่ๆอร่อยดีค่ะมันๆค่ะแต่ว่าก้านมันจะแก่ไงนี่มินก็ทำน้ำพริกมาเลเซียนะคะหรือว่าน้ำพริกซัมบับหรือเปล่ามินซัมบัมเหรอมินก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกนะคือส่วนใหญ่ก็คือจะมีถ้าคนแถวมาเลเซียหรือว่าทางใต้แบบทางที่แบบเป็นคนมาลายูอะไรเงี้ยเขาก็จะกินกันนะแบบน้ำพริกอันเนี้ยแล้วก็คนอินโดนีเซียอะไรเงี้ยเท่าที่มินไปอ่านข้อมูลมานะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบพวกยารักษาโรคแล้วก็กินเป็นผักนะคะแล้วก็กินกับพวกปลาแห้งทอดหรือว่าพวกปลาเค็มอะไรเงี้ยก็คือจะเหมาะมากๆนะคะนี่เลยข้าว แล้วก็วันนี้นะคะตอนแรกมินจะกินกับช้อนมินก็คนมาเลเซียคนอินโดเขายังกินกับมือเลยเราจะกินกับช้อนทำไมอะไรเงี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเอาน้ำพริกนะคะมาอันนี้เลย ขยำกับข้าว น้ำพริกคือหอมมาก สีไม่ค่อยแดงเพราะว่าพริกน้อยค่ะมะเขือเทศกับ หอมอันเนี้ยเยอะ หอมแขกค่ะ มิ้นเคยลงวิธีทำไปแล้วนะ เดี๋ยวจะทำอีกวันนี้ไม่ว่างค่ะวันนี้ยุ่งๆก็เลยไม่ได้ทำคลิป ทำอาหารเพราะวิ ทำคลิปทำอาหารมันต้องใช้เวลานิดนึงไง ไหนจะตั้งกล้องไหนจะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ดูปลาแห้งทอดมิ้นน่ากินไหมคะอร่อยมาก อร่อย นี่ อันนี้จะเป็นใบแก่ๆนะ อันนี้จะเป็นใบแก่ ก้านมันนะเวลาต้มไปดูน่ากินมากมิ้นชอบกินก้านมันมากเลยทุกคน นี่ กินก้านนี้เลย อันนี้เหนียว มีรสชาติขมค่ะ มิ้นลองกินกับน้ำพริกอย่างอื่นแล้วนะ กินได้แต่ว่าไม่เข้า น้ำพริกอันเนี้ยที่สุดค่ะเข้าที่สุดแล้วค่ะจริงๆกับใบมะละกอนะ กินกับปลาแห้งเข้ากันมาก คนมาเลเซียคนอินโดนะคะ นิยมกินกันมากๆกินเป็นผัก สรรพคุณใบมะละกอนะโคตรเยอะเลยเยอะจริงๆเยอะจนคืออยากกินทุกวันอะ บางคนไม่ชอบกินเลยนะมินว่าในความรู้สึกมินนะ มีคนถามว่าขมแบบไหนอะไรเงี้ยมันคนละแบบกันอะอันนี้มันก็ขมแบบใบมะละกออะไรเงี้ยใบมะระก็ขมอีกแบบนึงสะเดาก็ขมอีกแบบนึงอะไรเงี้ยแต่มินว่าสะเดาขมกว่านั้นในความรู้สึกมินนะ นุ่มมาก อันนี้อันแก่ เอาไว้ขูด ใครที่กินกับน้ำพริกอื่นๆแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ชอบ ต้องทำน้ำพริกมาเลเซียนะมันเข้ากันมาก เนี่ย แบบนี้เลยค่ะ ขมแบบอร่อยอ่ะ อันนี้คือแนะนำสำหรับคนที่กินของขมอยู่แล้วนะ คนไทยคนแรกที่มิ้นเห็นกินใบมะละกอกับน้ำพริกอันนี้ก็คือน้องจุ๊บแจงนะ เมื่อวานไปเดินเล่นในหมู่บ้าน มิ้นอยากกินใบมะละกอมาก แล้วแบบบ้านมิ้นอาจจะปลูกแบบเฉพาะต้นชูรสไง ต้นมะละกอไม่ได้ปลูกเพราะว่ามะละกอมิ้นว่าซื้อกินง่ายอะไรเงี้ยแต่ดันมีผักที่เป็นมะละกอมาแล้วทีนี้มิ้นก็แบบโอ้ ดีเมื่อวานไปเดินเล่นในหมู่บ้าน เห็นต้นมะละกออยู่3ต้นแบบเหมือนมันขึ้นเองตามธรรมชาติอะค่ะอยู่ตรงสวนสาธารณะ ของในหมู่บ้านนะ ตอนเช้ามามิ้นไปกับแบบ แม่บ้านมิ้นไปช่วยกันตัดค่ะเอามา 3-4 ใบ ไปกัน2คนเหมือนจะไปขโมยอะทั้งๆที่มันเป็นของสาธารณะนะ ชอบมากเลยอะ ชอบในความอ่อนของก้าน นี่เลย อ่อนประมาณนี้ก็จะขมกว่าใบแก่นะ ใบอ่อนอะขมกว่าใบแก่มันขมๆนี่เลย ไม่อยากขมใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ อร่อยมาก ให้มินเลือกกินระหว่างสะเดากับใบมะละกอมินกินใบมะละกอ สะเดามินไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่กินได้นะ ใบถ้าเป็นสะเดาใบมันอะมินชอบเอาแบบไปย่างไปปิ้งไฟอะค่ะแล้วก็มาจิ้มน้ำพริกอร่อย แบบนั้น ถ้าเป็นต้มอะไม่ค่อย ชอบ ถามว่าคนในบ้านมีใครกินไหมไม่มีใครกินเลยแม้กระทั่งแม่บ้านมินก็ยังไม่กินเลยค่ะ <laughs> ใบมะละกอ มีมิ้นนี่แหละแบบโอ้ยเห็นต้นมะละกอแล้วขนลุกอะไรประมาณนี้ขนลุกนี่ไม่ใช่แบบว่าไม่อยากกินนะขนลุกนี่คือดีใจ เห็นแล้วตื่นเต้นอะไรเงี้ยตื่นเต้นจนขนลุก แล้วเป็นน้ำพริกที่โคตรอร่อยเลย นัวมาก ใครทำแล้วไม่อร่อยก็แปลว่าปรุงไม่อร่อย <laughs> จริงเพราะว่าน้ำพริกอันเนี้ยคืออร่อยมากเลย ปรุงให้ถึงค่ะจะได้อร่อย โอ้ย อิ่มใบมะละกอไม่ได้อิ่มข้าวนะเนี่ย ใบมะละกอทำให้แน่นเร็วมาก เชื่อไหมไม่ต้องมีกับข้าวไม่ต้องมีอะไรเลยมีแค่นี้เลยค่ะ อันนี้คือไม่ใช่สำหรับทุกคนนะสำหรับมิ้นนี่แหละ โคตรชอบอ่ะ มื้อต่อไปใบมะละกอแก่ อันนี้ก้านที่แบบแก่ๆมิ้นลองเอาไปต้มดูว่าเอ้ยแบบถ้าเราลอกเปลือกแล้วมันจะกินได้หรือเปล่า อันนี้ลอกเปลือก อ่ะเดี๋ยวเราจะลองมากินดูว่าถ้าลอกเปลือกแล้วมันจะกินได้ไหมใบแก่ๆตรงแบบก้านช่วงแบบ ที่ไม่ใช่ช่วงอ่อนๆอ่ะ นุ่ม ลอกเปลือก ลอกเปลือกเอานะคะ อร่อยอ่ะ ขมน้อยด้วย เริ่มเป็นเสี้ยนแล้วเนี่ย ไม่ได้ แก่เกินไม่ได้ค่ะ มันเป็นเสี้ยน เป็นต้มใส่เกลือนะ ต้มใส่เกลือสีก็จะสวยค่ะเวลาเราต้ม ฟิน ข้าวหมดอีกหนึ่งมื้อนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ